ครึ่งทางครับ ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายดักไว้ก่อนตีเข่าวงในครับ เกาะไว้แล้วเด้งตีครับยังบล็อกได้สับศอกแม่ยังติด กาดอยู่จังหวะลูดมาแล้วตีซ้ายครับเสียบซ้ายคืนครับเอาแล้วครับบีบอยู่ในเกมของตัวเองครับเพชรแสนชัยตีวงในตีคืนครับบิดเหลี่ยมมาเกาะไว้ก่อนครับแยกแยกมา
อ่า เพชรแสนชัยก็พยายามชกในแผนของตัวเองครับชิงจังหวะแบบนี้นี่แม่แข้งซ้ายของเจนเชิงนี่ก็ยังฉมังอยู่ครับเกี่ยวแล้วคืนขวาครับ พยายาม ไล่บิดถึงตัวอุ้ยเจอดักแทงเข่าขวาตั้งแขนเอาไว้แทงซ้ายโต้ครับเพชรแสนชัย ซ้ายมาครับเจนเชิงแล้วพยายามจะขวางนะครับอ่าขวางไม่ได้คล้องครับ เข่าซ้ายในครับเพชรแสนชัยครับนารินแยกออกมา
แยกครับ สู้กันใหม่ครับกลางเวที ขยับเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเพชรแสนชัย เจอแข้งซ้ายครับของเจนเชิงเตะขวาไปเจอเกี่ยวแล้วก็เสียบเข่าขึ้นมาครับวงในล็อกแขนตีครับ จับไม่ได้ก็ตีไปก่อนครับเพชรแสนชัยเจนเชิงรวบแล้วก็ตีซ้าย
ก็แผนใครแผนมันแล้วครับลักษณะการจับครับ เจนเชิงนี่พยายามจับจับแล้วให้กรรมการแยกเร็วครับเพื่อมาสู้ที่วงนอกครับ เพชรแสนชัยพยายามจะถึงตัวครับเจอเข่าขวาของเจนเชิง อุ้มเอาไว้ครับเด้งตีขวาครับเพชรแสนชัยเจนเชิงก็เหน็บซ้ายไป เนี่ยครับกรรมการก็จะแยกเร็วครับทำให้เจนเชิงก็จะได้สร้างจังหวะสู้ในเกมของตัวเองครับเตะซ้าย ดักแทงขวาครับเจอเข่าซ้ายโต้จากเพชรแสนชัยครับกดแขนเพชรแสนชัยไว้เจอเข่าขวาของเพชรแสนชัย เจนเชิงสลับแทงเข่าขวาครับเจอขวาโต้มา
เอาครับโดนแล้วต้องโต้ด้วยครับ ยักคิ้วหลิวตาดิคู่ต่อสู้ไม่เจ็บครับตีมาแยกก่อนครับขยับเดินเหมือนเดิมครับเพชรแสนชัย เดินเข้าหาเจนเชิงเตะขวาครับสกัดเอาไว้เกี่ยวแล้วก็ซ้ายครับ เจอแม่จังหวะนี้นี่เดินเกินสามเก้าครับเพชรแสนชัย
ขยับเดินต่อครับเพชรแสนชัยครับ แต่นี่กดแขนและแทงขวาครับเข่าซ้ายของเพชรแสนชัย เอาละครับ แยกออกมาสร้างจังหวะกันใหม่ครับ ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายสำหรับทั้งคู่เลยครับ เพชรแสนชัยก็เดินต่อครับเดินต่อครับเจนเชิงง้างซ้ายรอหวดไม่หวดหวดไม่หวดพยายามจะตัดล่างเอาแข้งซ้ายมาหมัดของเพชรแสนชัยครับ จับแบบนี้นี่ตีกันลำบากอยู่
นี่ครับ เริ่มที่จะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันครับชนะเจนเชิง ถอยตั้งรับเหมือนเดิมครับอยู่ในเกมรับส่วนเพชรแสนชัยเปิดเกมเจอดักเสียบเข่าเด้งตีขึ้นไปตีซ้ายครับ จับไม่ได้ไม่ถนัดก็ตีไปก่อนครับตีมาตีคืน
เนี่ยครับสถานการณ์ที่มุมแดงครับ ขยับเจนเชิงเพชรแสนชัยเดิน ดักแทงขวาไว้ครับเข่าซ้ายโต้จากเพชรแสนชัยเตะซ้ายมาไม่โดนครับ เพชรแสนชัยเดินต่อแล้วหมดยกครับ
ทางด้านเพชรแสนชัย
ดูภาพช้ากันหน่อยครับ จังหวะเตะขวายัด แล้วแทงขวาคืนมาครับเจนเชิงครับ แข้งซ้ายครับลูกนี้จะเกี่ยวไม่ได้ครับ แต่ว่าได้แข้งขวาครับ เสียบเข่าขวาดักเอาไว้ครับเจนเชิงครับ จังหวะจะขยับโดนแข้งซ้ายมาก่อน เนี่ยครับขอบพระคุณเพิ่มเติมนะครับค่ายมวยสิงห์มาวินครับโดยเซียหนึ่งทัชนนท์คชสุวรรณครับ ค่ายมวยพอหอมกลิ่น ชุดกีฬากีฬาตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด บริษัทพนมนาคราชจำกัดบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย โตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์การขาย ยี่สิบเอ็ด แห่งศูนย์บริการ สิบเก้า แห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีครับ เบอร์โทรศัพท์โตโยต้าเคมอเตอร์ลืมไปเลย ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 ครับ
เออ
มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟน
คือ มือมือ switcher อย่าแกล้งกันครับอย่าแกล้งกันนะฮะ
<laughs>
ตอนนี้เนี่ยที่ไม่แกล้งที่มาแน่ๆคือนิ้วเดียวมาแล้วครับ
ครับผม
ให้กับทางด้านนักชกมุมแดงครับเพชรแสนชัยหนึ่งแสนบาทครับพี่ป๋องครับ
โอ้โห เอาละครับทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะครับ นี่เป็นยกสี่นะครับ เข่าซ้าย ล็อกรัดตีขวาครับปัญหาคือเพชรแสนชัยจะชกในเกมของตัวเองได้หรือไม่ได้เท่านั้นเองครับ คือร่างกายความหนุ่มความสดนี้บดเข้าไปครับเจนเชิงก็อาศัยลูกล่อลูกชนเนี่ย แทงเข่าขวาครับเจนเชิงแล้วไม่ยอมให้เพชรแสนชัยขึ้นคอ ขึ้นคอก่อนนะครับ ตีเข่าซ้ายครับทางด้านของเพชรแสนชัยเอาเด้งตีซ้าย โอ้แยกมาครับ
เอาละครับก็พยายามเดินเร็วขึ้นครับ เพชรแสนชัยเจอแข้งซ้ายครับเจนเชิงเสียบเข่าครับ โอ้นี่ครับวงนอกนี่แก ดักไว้ก่อนเลยครับขวาซ้ายต่อยหมัดไม่โดนครับ ซ้ายทีขวาทีหลุดไปหมดครับเสียบเข่าเจอล็อกคอไว้บิดมาตีซ้ายครับแล้วดูครับแม่ลูกเก่าครับ ยัดเชือกเลย
มีความเก๋ามีความเจ้าเล่ห์ครับเจนเชิง โอ้เพชรแสนชัยยังไงครับถีบขวาครับ ขยับเตะซ้ายครับเนี่ยครับแกเตะได้หนักนะครับแล้วต่อยโดยซ้ายถีบครับโอ้โหดู ดูยุบไปเลยครับต่อยซ้ายลำตัวครับเจนเชิงครับ สับศอกซ้ายครับแอนเลยนะครับแอนเลยครับยังไม่ต้องล้มครับเข้าไปกอดเอาไว้ครับเจนเชิง โอ้สุดจัดเลยครับ ถีบซ้ายฮะ
โอ้ โอ้ดูครับตอนนี้นี่ไล่ถล่มแล้วครับสับศอกครับ ยังไม่ดีขึ้นเลยครับโดนเข่าไปอีกครับกดลงมา โอ้ตอนนี้นี่อ่อนไปหมดแล้วครับพาไปไหนไปด้วยครับ
โอ้เป็นไปได้เลยเป็นไปได้เลยนะครับ
ถีบไปก่อน
ดูฮะเตะซ้ายสูงขึ้นก้านคอครับอ่าล้มลงไปครับ ต้องไม่ท้อนะครับเพชรแสนชัยครับ อ่าหายใจหายใจหายใจหรือเปล่าปากเอาแข้งซ้ายของเจนเชิงซ้ายคืนไปครับเพชรแสนชัยต่อยขวาขึ้นบน กอดเอาไว้ครับกอดเอาไว้ตีไม่ได้
แยกครับ แยกก่อนสับมือไปต่อครับ เจนเชิงเห็นแล้วครับเห็นช่องครับหมัดซ้ายเกี่ยวตัดล่างครับโอ้โหแล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นมาครับเพชรแสน้ชัย
โอ ดูฮะ เรี่ยวแรงพละกำลัง ตัดล่างอีกครับเจนเชิงครับตอนนี้เลือกออกแล้วนะครับอ้าวศอกขวาครับแม่ทำไปเล่นไป ของมันโดนกันได้นะครับ ขยับเข้าไปครับทีมงานก็ตะโกนว่าอย่าประมาท ต่อยสายลำตัวครับ ดูว่าจะเร่งตอนไหนครับ ดูว่าจะเร่งตอนไหนครับแม่ คือถ้าเกิดเร่งไม่สุด ยกสุดท้ายขึ้นมานี่ก็ เป็นโอกาสของเพชรแสนชัยเหมือนกันนะครับ ขยับเข้าไปครับเจนเชิงเตะสายสูงครับ ต่อยสายลำตัวครับอ่า เตะโอ้ดูฮะ
เอาครับแล้วก็เสียงระฆังมาครับหมดยกที่สี่ครับพัก
ทุกวันอาทิตย์ครับทางททบห้ากฎหมายเลขห้าผลงานของโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับ ล่อเป้าเลยนะครับในยกสี่ที่ผ่านมาของเจนเชิงครับเนี่ยครับสับศอกซ้ายนี่แอนเลยนะครับทำท่าขาอ่อนครับจะล้มอยู่แล้วครับแต่ว่าเจนเชิงนี่ก็เข้าไปกอดเอาไว้ไม่ต้องล้มน้อง ภาพช้าครับสับศอกซ้ายเข้าไปนี่แอนเลยครับ
โอ้
โอ้โหเรียกว่าเลือกออกเลย
ใช่ครับคือใจแกอำมหิตมากครับทางด้านเจนเชิงครับพยุงขึ้นมาแล้วก็ไปให้อยู่เอาเชือกพยุงไว้ก่อนครับ
ครับผม
โอ้
โอ้ไม่รู้ว่าแกจะพยุงคู่ต่อสู้ขึ้นมาเพื่อให้ขย่ำแกยกห้าหรือเปล่า <laughs> สี่ยกผ่านไปนะครับ โอ้ตามภาพเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการบรรยายชี้นำอะไรแต่อย่างใดนะครับ
ครับ
คือดูแล้วเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนนี่เหนื่อยเลยนะครับในยกที่ห้ายกสุดท้ายครับแต่ว่าเจนเชิงนี่ปิดเกมไม่ได้ในยกสี่ครับเดี๋ยวมาดูครับว่า เลี้ยงไข่เพชรแสนชัยไว้ให้ขย่ำตัวเองหรือเปล่าฮะอ่ะติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ ของมันโดนกันได้นะครับศิลปะมวยไทยของเรา
มาดูกันครับสามนาทีสุดท้ายครับ เพชรแสนชัยไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วครับ ได้น้ำมาน่าจะดีขึ้นครับโอ้โหแต่ดูครับ วันนี้นี่ต้องบอกว่านอกในชัยยาเลยครับเจนเชิงครับ โอ้ หล่อระดับพระเอกเลยครับวันนี้ ดูครับ นอกนี่ ปิดป้องได้หมดแล้วก็เห็นหมดแล้วครับอาวุธของทางด้าน เพชรแสนชัยจะมาอย่างไรครับยับยับแล้วก็วนออกครับ ทำลายจังหวะของทางด้านเพชรแสนชัยด้วยครับเดินช้ามาเจอเตะซ้าย ค่อยๆเดินเข้ามาครับเพชรแสนชัย โอ้นี่ต้องบอกว่าถ้าเป็นภาษาพี่แกะสรหัสก็คือหมดเกลี้ยงถังครับ
ครับ
ตะแคงยังไงก็ไม่มานะครับตอนนี้น้ำมันโอ้โหหยดเลยครับหมดเลยครับ
อืม แล้วก็ประเมินคู่ต่อสู้ได้ดีมากนะครับเจนเชิงครับคือชกนี่ถนอมน้ำใจเพื่อนร่วมอาชีพครับ โอ้หมดแล้วหมดเลยครับเพชรแสนชัย เดินเข้าหาได้ก็จริงนะครับแต่ว่า เรี่ยวแรงพละกำลังในการออกอาวุธนี่ลดน้อยถอยลงไปเยอะครับ ถ้าเกิดไม่มีฟ้าผ่าตอนฝนไม่ตกนี่ก็คงจะได้ ชัยชนะเป็นของขวัญวันเกิดให้กับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรฉะเชิงเทราครับ ท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงแหละครับเจ้าของสีเสื้อค่อนข้างจะแน่ครับ แต่ว่ายังเหลือนาทีเศษๆนะ
ท่านรองผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวรอให้มันดังเป้งก่อนค่อยว่ากันครับ
<laughs>
ทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับเพราะว่าแม่ไม้มวยไทยเนี่ยอาวุธเนี่ยบางที
ครับ
เผลอแป๊บเดียววินาทีเดียวเนี่ยก็อาจจะประมาทพลาดพลังได้ครับ
ครับ ใช่ครับบางทีเหมือนสู้กันไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่ามัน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 มี จุดที่แบบ สร้าง สร้างจุดเปลี่ยนสร้างความแตกต่างได้นะครับ เหมือนโปรตุเกสเมื่อคืนส่งลูกผิดยังเข้าประตูเลยฮะ
โอ้โหใช่ครับ ตุรกีครับถึงว่าครับ หลายคนถามว่าทำไมไม่เอาโกสำรองลงแมนยูเลยครับ
<laughs>
นี่แหละครับ ยืนไม่ตรงโกซะนี่เพื่อนส่งคืนหลังครับ
ครับ ช่วงนี้ก็มีความสุขกับการดูฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับ และก็คงจะมีความสุขกับการดูมวยไทยมวยไทยมีให้ดูกันทุกวันนะครับ โดยที่ราชดำเนินแห่งนี้ก็จะมี ถ่ายทอดสด และก็มีมวยชกทุกวันอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ถือว่าช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่คนที่ดูกีฬารักกีฬานี่มีความสุขมากๆครับ
ครับ
เทศกาลอ้าวในบ้านเราก็จะมีมวยใช่ไหมครับทุกวันครับ
ครับ
ฟุตบอลยังปิดฤดูกาลอยู่แต่ก็มีวอลเลย์บอล
ถูกต้องครับ
อ่า วี เอ็น แอล นะครับแล้วก็ต่างประเทศนี่จะมีฟุตบอลยูโรมีฟุตบอลโคปา
อืม อืม
เดี๋ยวจบแล้วก็จะเป็นโอลิมปิกต่อเลย
ถูกต้องฮะ กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติครับ แต่อย่าไปหมดเพราะกีฬาล่ะครับ
ครับ
ก็ดูเพื่อความบันเทิงดู ให้สนุกครับดูแบบเพื่อจรรโลงใจครับ อ่าหมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับไม่มีฟ้าผ่านะครับ อ่าหรือไม่ต้องรอดูการชูมืออีก
คงไม่ต้องชูรอแล้วครับแบบนี้ครับ
<laughs> ครับ
เอาครับรวบรวมใบคะแนนครับกรรมการนรินทร์ครับใบแรกใบที่สองครับ และก็เดินทางมาถึงใบสุดท้ายครับที่กรรมการชัยยุทธครับ ก่อนที่จะหันให้มุมน้ำเงินครับทางด้านเจนเชิงพุ่มพันธุ์ม่วงครับตามภาพตามสายตาครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ มอบของขวัญให้รองผู้กำกับสุขทัศน์ได้อย่างสวยสดงดงามครับแล้วก็ประกาศศักดาในการกลับมาภาคนี้อย่างสวยสดงดงามเช่นเดียวกันครับยินดีกับผู้ชนะครับและก็เป็นกำลังใจกับ